เรารับขึ้นมาทำไอ้นี่กันก่อนเลยฮะ ว่าจริงๆเพราะมันต้องใช้ strength เยอะมากในการที่จะหาไอเทมนี้ ประมาณสองประมาณสองหรือสามนี่นะทุกคน ก็ภารกิจในการทำฉากจบลับเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากพอควรนะ แล้วก็เล่นจบค่อนข้างที่จะยากด้วยเหมือนกันนะทุกคน ก็ใช้ความอดทนนิดนึงนะ เพราะว่าแบบมันทำยากจริงๆอ่ะ พูดจริงนะ คนต้องเล่นเป็นตัวเด็กเนี่ย เอาล่ะฉากจบไม่ใช่เด็ก อ่า ฉากปกติของมันมาแล้ว Secret Evil World Base เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมทุกอย่างเลยทุกคน เร็วๆรีบตัดคัตซีน ซึ่งการเดี๋ยวผมจะบอก เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ ในบอสฉากจบรับสองเนี่ยคุณต้องมีเกราะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบทำเกราะให้ไวที่สุด นะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทำ strength กันก่อน ปึ๊บ ทำ strength เหมือนเดิมเนี่ยนะ เราเนี่ยจะมันต้องต้องใช้สามขีดนะครับทุกคน เอาล่ะ strength จะสามนะทุกคน ปึ๊บ พออีกหน่อยนะ ปึ๊บ โอเค strength สามนะฮะ แล้วก็เราจะต้องเอา speed ต่อแต่ก่อนอื่นลงไปเอาชะแลงก่อนนะ อ่าเราไม่ได้นี่หว่า ไม่เป็นไร ค้นของปกติกันก่อนนะ แล้วหาของกันไปก่อนนะ พวกไอ้ของพวกนี้เราต้องต้องเป็นต้องต้องตุนแล้วก็เอาไว้ใช้นะ เอาละเอาละหาของอาวุธผมว่า ได้อยู่นะ แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยยังไม่เปิดนะครับทุกคน เมื่อเราเนี่ยจะพลาดไปหนึ่งอย่างแล้วเราเอาอาวุธไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไปวิ่งกันก่อนนะฮะ speed ขึ้นขีดหนึ่งเราเนี่ยจะไปนะ ก็อีกขีดหนึ่งเนี่ยก็จะขึ้นง่ายๆอย่างนี้หรอกนะ เราจะต้องเราก็จะบอกแล้วกันนะหลังจากที่วิ่งตรงนี้เสร็จว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างในการปลดล็อกฉากจบนะ คืออย่างแรกก็คือคุณต้องหาไอเทมของ Scary Larry กันก่อนนะครับ แล้วก็โอเคมีคนเก็บได้แล้ว skip skip เลย เราเก็บได้หนึ่งอันแล้วโอเคเราได้แฉลงมาแล้วไป เราวิ่งไปกันนะเพราะว่าเพื่อนของเราเก็บไปหนึ่งอันนะ แล้วให้เราเดินออกมาข้างนอกตรงนี้นะ มันจะมีรูปหมาตรงนี้นะ เราเนี่ยก็วิ่งเข้าไป โดดดีๆนะครับทุกคน กะดีๆ ปึ๊บ มาเหีย เราเป็นตัวเด็กนะครับมันก็จะ ก็ต้องใช้ speed สี่นะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้นะครับ เนี่ยไอ้แฉลงจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เพราะว่าเพื่อนของเราตายไปแล้วเราต้องวิ่งเข้ามาในตรงนี้ นะ แล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับ อย่าอย่าพึ่ง พอเราต้องหาพิซซ่าให้เขาก่อน แต่ว่าไม่ทันละเราต้องรีบเข้าเพราะว่าเว็บแรกกำลังมาเร็วๆเพื่อนรีบเข้าไป ปึ๊บ มา quest โอเคเราเข้ามาทัน ปุ๊บ เล่นปกตินะฮะ จนกว่าเราจะจะได้พิซซ่ามา ซึ่งเราจะต้องเอาเหลือพิซซ่าไว้สองอันนะฮะ คอมพิว เราต้องเหลือพิซซ่าไว้สองอันนะครับ เพราะว่าในนี้เนี่ยไม่มีพิซซ่าแล้วเราจะไปลงทุนกับการซื้ออาวุธแทนนะเก็บมันก่อน ปึ๊บปึ๊บ กดซื้อไปเลย อ้าวเรากดซื้อไม่ได้อ่ะ โอเค มาเราเอาอันนี้แหละแล้วเราเนี่ยซื้ออาหารมาก่อน ว่าเราจะต้องการอาหารมากๆเลย ปึ๊บ ปึ๊บ Secret Ending Unlock โอเคเพื่อนเราเก็บครบแล้วนะครับ เอาล่ะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เราต้องหา ของกันก่อนนะ อาหารเนี่ยแหละ Secret Ending Unlock เรียบร้อยนะฮะซึ่งเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็ แนะนำให้ไปดูช่องอื่นนะครับเพราะว่าที่จริงเราต้องเป็นคนเดินนำแล้วก็ทำนะครับแต่ว่า เพื่อนของเราเนี่ยทำไปหมดแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรไป ไปฝึกกันดีกว่าเราจะเอา speed สองพอ เอา speed อีกอันนึงกันก่อนนะครับ ปึ๊บ speed ก็จะสองแล้วแหละ ซึ่งฉากจบสองเนี่ยต้องมีความสามัคคีสูงมากๆเลยนะครับถ้าคุณจะผ่านได้นะ ผมบอกเลย เพราะว่าถ้าไม่มีความสามัคคีเนี่ย ยังไงยังไงมันก็ไม่ยังไงยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ อ่ะ ช่วยเพื่อนปลดล็อกชุดเกราะกันเลยนะครับเราก็จะมาฟาร์มกันตรงนี้กันด้วยนะ ปึ๊บ ยังไงทุบไข่แตกเหมือนเดิม ต้องรีบทำนะครับเราต้องทำจนกว่าไอ้เลขตรงนี้เนี่ยจะหมดนะ